ก็ไม่รู้ประมูลลมเปล่า พอปรากฏว่าประมูลครั้งที่3จะประมูลครั้งที่4ไอ้อ้วนไร้ยางนี่แหละบอกหยุด stop แล้วไง stop แล้วเป็นไงก็เอามาเป็นอุปกรณ์เล่นละครนะละครควายคณะเผาไทยจันไรยกพรรคนี่แหละ แล้วจะรู้ได้ไงไอ้ข้าวนั้นอ่ะหนึ่งในโกดังมีข้าวไหม หนึ่งถ้ามี มันก็ต้องเข้าไปดูแต่ตอนแรกพร้อมกันทุกฝ่ายถ่ายเห็นแล้วเจาะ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 มาเป็นยังไงใช่ไหมเป็นข้าวมาจากโกดังจริงแล้วต้องพิสูจน์ก่อนว่าข้าวโกดังเนี้ยมันตรวจสอบ DNA ได้ว่ามันเป็นข้าว10 ปีไหม แล้วยังต้องพิสูจน์อีกนะไอ้10 ปีเนี่ย10 ปีจากสมัยยิ่งลักษณ์ยิ่งเละเอาอยู่เปล่าถ้าใช่ถึงจะเอามาตรวจว่ากินได้กินไม่ได้ ถึงได้บอกไงตอนนี้มันถอยไปไม่ได้แล้วแปลว่าเชื่อถือไม่ได้เดี๋ยวกดโหวตก่อนกดโหวตก่อนโอ้โห อะไรจะขนาดนี้ไม่ไว้หน้าเศรษฐาทวีหนี้สินเลยเหรอกินไม่ไล่ 99% ภูมิธรรมทำยังไงอะแกต้องเร่งประชาสัมพันธ์แล้วก็ต้องเล่นละครอีกรอบแล้วเนี่ย เขาบอกกินไม่ได้ไม่เชื่อไม่เชื่อเนี่ยมันต้องไปดูว่าข้าวมาจากไหนที่เอามาเข้าแลบฮะ ไม่มีใครพูดถึงเลยขนาดไอ้สมศักดิ์เทพสุทินน่ะมันยังบอกเลยไม่รู้ ไม่ลงรายละเอียดเฮ้ย ไม่เอ๊ะกันเลยเหรอไปเพิ่มสถานี next station บางเอ๊ะกันบ้างเหอะ นะช่วยกันเอ๊ะกันหน่อยปรากฏว่าตอนนี้ดีใจกันหมดข้าวกินได้ข้าวกินได้นะหุงขึ้นหม้อรอขึ้นเมน อร่อยยืนหนึ่งปอเต็กตึงยืนรอแล้วตอนนี้ เมื่อกี้จากปากเศรษฐาทวีหนี้สินใช่ไหมมาดูจากปากอ้วนไร้ยางอ้วนไร้ยางผู้ซึ่งไปเปิดกุญแจแล้วก็บอกวันนี้เป็นข้าวซึ่งค้างประมูลไว้หลายคนก็มาโหนเห่าด่าผมด่าคนทั้งหลายบอกว่าเฮ้ยพวกเวรเนี่ยทำไมไม่ถามว่าทำไมใครขังข้าวไว้10 ปี ไม่มีใครขังข้าวฮะรัฐบาลคสช.รัฐบาลประยุทธ์เขาขายข้าวไป 95-96% เหลือไอ้2กองนี่แหละไอ้2กองเนี่ยเขาประมูลมา3หนไอ้พ่อเป็นเจ้าของโกดังอีลูกมาประมูลมันก็ไม่รับไม่รับไม่รับอ้างว่าข้าวไม่ตรงสเปคมันเป็นข้าวขาวไม่ใช่ข้าวหอมเขาอ้างอย่างนั้นก็ไม่รับไม่รับเขาจะประมูลใหม่ไอ้ภูมิธรรมบอกหยุด stop เขาอ้างว่าเข้ามาเป็นรัฐมนตรีใหม่เดี๋ยวต้องตรวจสอบก่อนปรากฏตรวจสอบยังไงไม่รู้ก็เอามาเป็นเข้าละครประกอบฉาก Buffalo Entertainment นะข้าวข้ามภพข้ามชาติเนี่ยนะก็บอกว่ากินได้กินได้กินได้ตอนนี้มาดูนะฮะก็ต้องหอนเห่ากันว่ากินได้กินได้กินได้ทั้งที่คนที่ขังข้าวไว้ตอนนี้ไม่ประมูลเมื่อมกราเนี่ยคือภูมิธรรมไอ้อ้วนหลายอย่างมันขังข้าวไว้เพื่อจะมาเล่นละครแล้วก็ไม่รู้ข้าวมาจากไหนมายังไงข้าวสวมหรือเปล่านี่ยังไม่พูดนะเดี๋ยวคุณหมอว่าลงมากระชากอีกนะว่า มันมีข้าวสวมอีกเปล่าวะเพราะในโกดังเนี่ยตามรายงานมันต้องเหลือประมาณ 9,000 ตัน ไอ้อ้วนไร้ยางมาบอกว่ามีข้าว 15,000 ตันเลยมันจะสวมเปล่าเดี๋ยวต้องไปดูนะฮะแต่ไม่ได้ดูก่อนว่าภูมิธรรมเขาปลื้มปริ่มน้ำตาเล็ดข้าวกินได้บอกแล้วว่ากินได้จะได้ขายสักทีไปฟังจากปากรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์ซึ่งไม่เคยแก้ของแพงนอกจากฟอกขาวข้าวเน่าฟังครับ
ข้าวเนี่ยนะครับ ผมก็เมื่อวานได้รับทราบข่าว ก็ดีใจนะครับที่ทางช่อง 3 รายการข่าว3มิตินะครับแล้วก็เห็นคุณสรยุทธ์ก็โพสต์ด้วยนะครับก็คือเอาข้าวไปตรวจในบริษัทชั้นนำคือเขาทำเองเขาใช้ข้าวที่เราให้เขากินเอาไปตรวจซึ่งผลออกมาก็ดีมากเลย ก็ถือว่าเป็นการตรวจของเอกชนเองออกมาทุกรายทั่วทุกตัวไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง สารที่จะเป็นก่อมะเร็งก็ดีนะครับหรือว่าจะเป็นสารที่เกิดตกค้างจากลมควันก็ดีเนี่ย ผลที่เกิดขึ้นตรงนั้นก็โอเคส่วนของเราเองเนี่ย ตั้งแต่ที่เราออกไปแล้วก็มีการพูด ว่ามีปัญหาเนี่ยเราก็ส่งตรวจนะครับ โดยเราส่งให้กับทาง กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ดำเนินการ ได้รับทราบข่าวเข้าขั้นต้นแล้วก็คงจะชี้แจงแถลงข่าวได้ประมาณเช้าวันจันทร์เนี่ยครับก็จะแถลงข่าวก็ เท่าที่ทราบเบื้องต้นก็น่าจะดีนะครับแต่ว่ายังตรวจไม่เสร็จเพราะมันมีเรื่องที่จะต้องตรวจเรื่องเกี่ยวกับคุณภาพข้าวไขมันหรืออะไรในข้าวสารต่างๆในข้าวอีกผมคิดว่ารอให้เขาตรวจให้ชัดเจน ถ้าเขาออกมาแถลงมัน confirm กันทั้งหมดเนี่ยผมก็จะดำเนินการในเรื่องการจัดประมูลเลยซึ่งขณะนี้เราได้ให้ทางองค์การคลังสินค้ากรมการค้าภายในเข้าไปดำเนินการแล้วนะครับหลักๆของเราก็คงจะไม่แตกต่างจากมาแต่ว่าจะดูสัญญาให้รัดกุมขึ้นนะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือ เราจะมีการพยายามป้องกัน การประมูลแล้วทิ้งงาน นะครับให้มันมีค่าตอบแทนค่าใช้จ่ายตรงมากขึ้นแล้วก็อย่างนึงเพื่อไม่ให้เกิดความล่าช้าเนี่ยก็จะจัดลำดับ นะครับให้ลำดับ 1 ถึง 5นะครับคนไหนลำดับไหนทิ้งไปลำดับถัดไปก็ขึ้นมาได้เลยไม่ต้องเปิดประมูลใหม่ นะครับอันนี้ก็เดี๋ยวจะดูในรายละเอียดอีกทีหนึ่งแต่ว่า ทั้งหมดก็ต้องถือว่า น่าสบายใจ นะครับเพราะว่า10 ปีก็ยังจริงๆก็ยังทานได้นะผมก็ในทางกายภาพที่ผมบอกไปมันก็โอเคแต่ว่าในเมื่อมีความคลางแคลงใจก็จะทำแบบนี้ให้ชัดเจนแล้วก็การประมูลครั้งนี้จะให้ประมูลเหมากองเลยเพราะว่าข้าวมันก็ไม่ได้มากอะไรนะครับ 15,000 ตันนะครับหรือ 150,000 กระสอบ คิดว่าประมูลไปเลยแล้วผมคิดว่าก็ไปดูผลกันตอนประมูลเพราะว่าผู้ที่เขาจะมาประมูลนอกจากเขาฟังข้อมูลจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์จากข้อมูลจากฝ่ายต่างๆแล้วเนี่ยเขาก็คงต้องตรวจเหมือนกันนะครับเพราะเขาคงไม่เอาเงินเอา เอาชีวิตของคนในประเทศเขามาเสี่ยงเขาคงต้องตรวจซึ่งผมคิดว่าก็ให้เขาตรวจก็ดีทุกคนจะได้สบายใจเพราะเราไม่ได้คิดว่า ของเรา ชีวิตเราสำคัญกว่าและชีวิตคนแอฟริกาไม่สำคัญแต่ว่าแอฟริกาเป็นตลาดข้าวเก่านะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นข้าวเก่า นะครับ แต่ว่าเป็นข้าวเก่าที่มาจากหอมมะลิก็น่าจะยิ่งดีนะครับแล้วผมกินดูขั้นต้นก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับแต่ว่าเอาให้ทุกคนสบายใจจะได้และผมคิดว่าอย่าคิดอะไรมากไปกว่านี้เลยเพราะว่าอันนี้ก็คือเอาของที่อยู่ในโกดังซึ่งเป็นเงินของรัฐบาลควรจะได้เนี่ยเอามาจัดการแล้วให้ได้เงินกลับมาให้มากขึ้น นะครับก็ไปดูตรงนั้นว่าจะประมูลเท่าไหร่ผมก็อยากให้มันประมูลเกินครึ่งของราคาที่มีอยู่ตอนนี้ยังไงมันก็ดีกว่า5 บาทนะครับ ดีกว่าตอนประมูล5 บาทเป็นของเน่าไปอันนี้10 ปีแล้วยังทำได้อย่างนี้อันนี้ต้องกลับไปทบทวนแล้วไปคิดกันใหม่นะครับ โอเคไหมครับ วันนี้นะครับ
นี่นะฮะเอาเกียรติภูมิของชาติไปขายนะฮะลงทุนนะฮะโดยเอาประเทศชาติไปขายเอาข้าวเน่าไปขายเกียรติภูมิของข้าวไทยตกต่ำที่สุดแล้วตอนนี้นะครับเพื่ออะไรฟอกขาวข้าวเน่าเฉาข้ามภพข้ามชาติฟอกขาวยิ่งเละให้ขาวสะอาดกลับบ้านไร้มลทิน ประเทศชาติต้องเสียเท่าไหร่เพื่อจะเอายิ่งลักษณ์กลับบ้านแบบสวยๆไร้มลทินไม่มีใครยืนอยู่แล้วฮะที่ยืนอยู่เมื่อกี้ที่ยืนดาหน้าดากระดานอยู่เนี่ยนะฮะช่วยอ้าปากหน่อยในภูมิธรรมอ้าปากที่คนบอกว่าอ้าปากเห็นลิ้นไก่ไม่ใช่ฮะอ้าปากเห็นลิ้นขี้ข้าติดขนหน้าแข้งเต็มกระเดือกแล้วไม่มีต่อมเอ๊ะกันบ้างเลยหรือว่าข้าวที่บอกว่าพิสูจน์นั่นน่ะข้าวมาจากไหน เป็นข้าว10 ปีหรือเปล่าเป็นข้าว10 ปีแล้วมาจากโกดังนั้นไหม แล้วข้าว10 ปีถ้าจริงเป็นข้าวปี56 57ไหม แล้วถึงจะไปตรวจว่ามันกินได้กินไม่ได้เพราะทุกคนก็พิสูจน์กันหมดแล้วนะหมอเขียวแฟนคลับเขาก็ทำให้ดูว่าไอ้ข้าว5 ปีที่เก็บสภาพไงนั้นเขาเก็บในสภาพสูญญากาศเลยนะอยู่ในขวดความชื้นก็ไม่มีมอดก็ไม่มีอันนี้อคสเลยออกมาเด้งรับอ๋อที่เป็นอย่างนี้หน้าตามันถูกจับได้เพราะว่าเขาไปล้างมาแล้วเขาเปลี่ยนใส่กระสอบมาแล้วนะ